เย็นนี้กินลูกชิ้นอิ่มแน่กู เอาแอบไว้ดีกว่าเดี๋ยวมีคนมาแย่งของกูกิน
ได้กลิ่นเหมือนของกินอยู่แถวนี้เลย ตรงไหนวะ กลิ่นเหมือนของลูกชิ้นทอดอะไรแถวๆเนี้ย อ๋อใครเอาอะไรมาแอบไว้นี่นี่เอง อ้าว ลูกชิ้นใครวะเนี่ย ของใครอะ What? ของหนูกินได้เลยอ้าวเสร็จกูดิกินได้ดิโอ้โหลูกชิ้นกินได้แล้วโอ้โหขอบคุณนะที่ให้กินไม่เป็นไรโอ้โหสุดยอดเรากินลูกชิ้นกันเลยดีกว่า What the fuck? ของอร่อยเว้ย น้ำจิ้มน้ำจิ้ม น้ำจิ้มน้ำจิ้ม เดี๋ยวกินก่อนกินเลยเหี้ย เดี๋ยวเจ้าของมันมาเหี้ยของใครที่กูไปกินก่อน โอ้โหหล่นด้วยเหี้ยหล่นด้วย อร่อยจริงๆนะเนี่ย อันนี้ไก่จ้อไก่จ้อ อร่อยเข็มขัดสั้นเลยว่ะอะไรวะคาดไม่ถึงอ่ะไอ้ซ่า อร่อยจริงๆนะเนี่ยของฟรีอ่ะ
ไอ้ดำกินอะไรอ่ะ
สวยละกู